สาวกหมูสามชั้นเห็นแล้วถูกใจแน่นอน วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำสามชั้นตุ๋นสับปะรด ไปดูวิธีทำกันเลยครับสำหรับหมูนี่เราจะนำไปย่างก่อนจะย่างเตาหรือใช้หม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้ครับนำหมูใส่หม้อทอดไร้น้ำมันครับ ให้เราด้านหนังขึ้นนะ ความร้อนที่ 200 ครับ อบ 15 นาที พอครบเวลาก็หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปหั่นเป็นชิ้นกัน เวลาเราหั่นเป็นชิ้นเนี่ยเราหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ผัดให้หอมใส่หมูของเราครับ ผัดนิดหน่อยครับ ไม่ต้องผัดนาน เติมน้ำเปล่า ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสมะเขือเทศ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลมะพร้าว คนในส่วนผสมเข้ากันหน่อยครับ เสร็จแล้วก็หรี่ไฟอ่อนสุด ปิดฝา เราตุ๋นหมูมาได้ครึ่งชั่วโมงครับ ใส่สับปะรดลงไปครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาตุ๋นต่อครับ น้ำก็เริ่มงวดเริ่มแห้งประมาณนี้ครับ เข้มข้นได้ที่แล้ว น่าทานมากครับ ปิดแก๊สได้เลยครับ หมูสามชั้นตุ๋นสับปะรดเสร็จเรียบร้อยครับ น่าทานสุดๆ